สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย เซ็นสัญญาผนึกกำลัง วายเคบีเค ไทยแลนด์ ตั้งเป้าผลักดันนักชูตไทยก้าวไกลไประดับโลก มุ่งสู่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม พร้อมจัดตั้งลีก 3x3 ระดับนานาชาติครั้งแรกในประเทศไทย โดยสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติ หรือฟีบ้า ได้ให้ลิขสิทธิ์การรับรองภายใต้ชื่อ 3BL Thailand League เฟ้นหาสุดยอดนักบาสเกตบอลไทยและเปิดโอกาสให้นักกีฬาต่างชาติ เตรียมพาเหรดร่วมแข่งขันอย่างคึกคักในรูปแบบ สปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ หวังกระตุ้นและพัฒนาวงการบาสเกตบอลไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก
まあ、スチュワートさんとの出会いがあって、で、あとは、ちょっとこれ話したら長くなるので、また別の機会に話しますけど、加藤は個人的にタイが大好きです。
ค่ะก็อย่างอื่นก่อนแรกเลยอะค่ะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากได้เจอกับทางคุณสุชาตินะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะคือตัวคุณคาโต้เองชื่นชอบประเทศไทยมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้พูดในรายละเอียดอาจจะยาวมากขอยกไปพูดในโอกาสหน้าแล้วกันค่ะ
ชอบประเทศไทยหลงใหลในประเทศไทยครับ
はい。まあ、日本って言いましたけど、まあ、我々 3BL と考えてください。まあ、私が、日本で持っているプロチームは、セルビアという、3x3 で、まあ、世界最強の国があるんですけども、そこと非常に仲良く、中学生、高校生とかの、バスケットボールの短期留学とか、共同で練習するとか、そういったことをやってます。
ค่ะ
はい。なので、まあ、日本が組織的な動き、練習、そういったのが元から得意だし、世界最強のチームの強さ、メンタリティも僕ら学んでるし、いつでもそういった彼らと交流もさせられる。まあ、そういったものが、この日本というよりも 3BL から持ち込めるものですと。
ค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้มองภาพว่าไม่ใช่แค่โน้ตฮาวของแค่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีการบริหารจัดการตัว 3BL นะคะซึ่งเป็นลีกที่เขาเนี่ยมีโอกาสได้ไปใกล้ชิดกับทีม3 คูณ 3ของเซอร์เบียซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกอะค่ะซึ่งเราก็มีความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดกันมีการส่งนักเรียนไปเหมือนแลกเปลี่ยนระยะสั้นมีการฝึกซ้อมร่วมกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราน่าจะสามารถถ่ายทอดโน้ตฮาวตรงนี้ได้ด้วยรวมถึงโน้ตฮาวในเรื่องของการฝึกซ้อมที่คนญี่ปุ่นนะคะเขาจะเน้นหรือว่าถนัดในเรื่องของการฝึกซ้อมหรือว่าในเรื่องของการดำเนินงานกันเป็นทีมอะค่ะตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ให้กับทางประเทศไทยได้ค่ะ
ก็ ลีกนี้นะครับจะเป็นลีกที่เราเป็นลีกใหญ่ แล้วก็ฟีบ้ารับรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีนักกีฬาจากต่างชาติสนใจเยอะอยากจะเข้ามาเก็บคะแนน งั้นเราก็จะคัดเอานักกีฬาเก่งๆเข้ามา พอมีนักกีฬาเก่งๆเข้ามาเนี่ยเราก็คัดนักกีฬาเราที่เก่งๆเข้าไป ให้อยู่ในทีมเดียวกันพออยู่ในทีมเดียวกันเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็จะสามารถซึมซับดูดเอาความเก่งของเขาเข้ามา เราก็จะมีทักษะเพราะเรื่องการซ้อมการแข่งด้วยกันเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นแล้วมีโน้ตฮาวที่เราจะสามารถฟันฝ่าไปได้ครับ อย่างที่ คุณนิพนธ์นะครับแจ้งไว้ครับว่า5x5 เนี่ยอาจจะต้องตัวสูง แต่ว่าถ้าเป็น3x3 เนี่ยอยู่ที่ความคล่องครับว่าไม่จำเป็นต้องตัวสูง อย่างกีฬาคราวที่แล้วโอลิมปิกญี่ปุ่นผู้หญิงนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยตัวไม่ใหญ่แต่สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้ อันนั้นถือว่าเราเองเราไม่เสียเปรียบนะครับว่าเราจะตัวเล็ก แต่ถ้าเรามีความแข็งแกร่งความคล่องตัวนะครับ ก็จะถือว่าเราจะได้เปรียบมากกว่านะครับ